สวัสดีครับ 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 ก็ ก็ อ่าสวัสดีครับ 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 ตอนนี้ อ่าสวัสดีครับ สวัสดีคนดูนะครับ สวัสดีคนดูสองคนนะครับ เสียงค่อยไปไหมครับ ฮัลโหล ถ้าเสียงค่อยก็พิมพ์มาบอกกันได้นะครับ คนติดตามเป็นพันคนดูสองคนนะครับ หลังจากที่ไม่ได้ทำคลิปอะไรมานานนะครับ วันนี้เลยมาไลฟ์นะครับ มาไลฟ์ อ่า ผมต้องออกเสียงยังไงเนี่ย อ่า ชวนเพื่อนมาดูนะครับ คลิปนี้ไม่มีสาระนะครับ เดี๋ยวเรามาดูคลิปใน TikTok กัน เป็นคอนเทนต์ที่น่าโง่มากนะครับ มาครับ เริ่มจากอันนี้เลยนะครับ
iPhone iPhone iPhone
What เพื่ออะไรนี่ iPhone
Encontré al patito Juan.
โอ้ อันนี้น่าจะไม่ใช่ใน iPhone ว่ะ เออ
Encontré al patito Juan.
iPhone ili Samsung iPhone iPhone ili Oppo iPhone
บักนี้อีกแล้วครับไอ้นี่อีกแล้ว iPhone อีเลซัมซุงอย่างนี้แหละเรามาดูต่อครับ
iPhone ili Samsung
Vội vàng em đến để rồi đi, để làm chi, để rồi gieo vấn vương trong lòng anh bao sầu bi khi biệt ly hoen bờ.
เหมือนมันอร่อยอ่ะ เออ ก็ ก็ไม่ได้อร่อยอะไรอะนะ เดี๋ยว อันนี้เพื่ออะไร อัน อัน อันนี้เพื่ออะไรก่อน ไม่ อันนี้คือเพื่ออะไร มีประโยชน์อะไร โอ้โห โคตรไร้สาระนะฮะ
คำว่ารักคำเดียวมันจบตอนไหน ไม่ต้องพูดว่ารัก ถ้าเธอนั้นยังไม่ คำว่ารักคำเดียวมันจบตอนไหน ไม่ต้อง
ก็เธอมันง่ายก็เธอมันง่ายใครต่อใครก็ได้
Ở phía sau những lừa dối đã bấy lâu em ơi.
เธอดูดิ
นะคะมาทำอะไรที่นี่
ซื้ออะไรครับ เอาเท่าไหร่ พอไหมเนี่ย
ทำอะไรดีทำคลิปอะไรดีทุกคน ไม่รู้ว่าจะทำคลิปอะไรแล้วนะครับ คนดูก็มีแค่คนเดียวอะนะ ก็คิดดูเอาว่ามันจะขี้กากขนาดไหนนะครับ เปิดเพลงนี่ติดลิขสิทธิ์ไหมเนี่ย ติดลิขสิทธิ์ไหมนะครับ ติดไหมวะ เดี๋ยวเรามาดูนะฮะ